ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ขวัญฟ้าเนาะครับก็มาตามแนวทางของพระอาจารย์สายเขมรเนาะครับอืมนี่แหละครับหม่องที่คุณพ่อวิชัยเนาะครับ ที่เพิ่นมาขอพรและเพิ่นถืกเนาะครับ รางวัลที่หนึ่งสามใบเนาะครับสิบแปดล้านเนาะครับ นี่แหละครับไอ้ที่เพิ่นถวายไว้แล้วเพิ่นก็สิมาสร้างแบบนี้แหละครับ ที่ปู่เพิ่นออกแบบไว้เนาะครับ ปู่เพิ่นทายมาไม่ได้ออกแบบเพิ่นทายแบบจำลองมาว่าเพิ่นสิสร้างจั่งซี้เนาะครับเนาะนี่ก็พา เอฟ ซี มาเบิ่งปู่ที่คุณพ่อที่เพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งเนาะครับมาขอพรคุณพ่อเพิ่นตั้งให้ที่ว่าเป็นพระตากแดดเนาะครับ นี่แหละครับพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเนาะครับท่านผู้ชมมาขอพรนำกันนะครับ สาธุเนาะครับเนาะอืมเพื่อพี่น้องท่านใด สาธุแล้วเป็นผลที่พี่น้องได้ขอไว้กะมาร่วมสร้างนำกันเนาะครับเนาะอืมนี่แหละครับ ที่พ่อวิชัยเพิ่นถูกสิบแปดล้านเนาะครับมาขอจากจากตรงนี้แหละครับเพิ่นว่าสิมาสร้างเนาะครับสิมาสร้างหลังคาให้บ่ให้ถูกแดดเนาะครับอืมนี่แหละครับก็แนวทางของพระอาจารย์สายเขมรก็เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งนะครับว่าเป็นตัวใดเพิ่นวงกลมให้ไปเลขตารางมายังหรือว่าเลขบ่มานำกันมาหรือยังนะครับนี่ครับต่อมีตัวเลขอยู่นะครับนี่ครับตัวเลขของมีอยู่นะครับตัวเลขวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดนะครับกันยาสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แรมเก้าค่ำนะครับเดือนเดือนสิบนะครับปีนะครับพระพี่น้องมาขอพรน้ำเพิ่นนะครับเพื่อมีโชคมีลาภน้ำเพิ่นเนาะครับไปครับผมพาไปชมแนวทางเกาะของพระอาจารย์สายเขมรเนาะครับ ไปครับผม
นะครับเนาะครับจากท่านผู้ชมครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ
กราบนมัสการครับ
อ้าวสาธุเจริญพรบ่าวเฒ่าแม่หมูขวัญฟ้าพารวย
เจ้าค่ะ
ครับผม
ครับ
บ่าวเฒ่าพารวยยามใดสิพารวยงวดใดสิพารวย
<laughs> มาถอนน้ำโชคครับ
อ่าบ่าวเฒ่าพารวยเด้อ
อืม
ครับปู
ครับ
เป็นจังไดมื้อที่สามสิบพุ่นแหล้วพอสิตีกรอบวงกลมให้แต่ว่าก็ตีกรอบไปแล้ว
ชุดตารางเนาะปู
แม่นชุดตาราง
ครับ
เฮาก็ไล่ย้อนเบิ่งตามสถิติเบิ่งคันปูลงถือสุงวดปูก็ย้านคือกัน
อืม
ค่ะปู่
ครับ
แต่ว่าเว้าพื้นว่าปูกันนี่ว่า ให้ไม่ถูกเลยหวยตารางงวดก่อนถูกต้อง คือปูบ่ลงให้
ครับปู
ค่ะ
ปูจับแค่ตัวลงแค่ในซื่อ
ครับ
ค่ะปู่
อ่าเพราะจักงวดแล้วสิบงวดหลุดงวดที่สิบปูก็ยอมรับเพื่อน
ครับปู
อืมครับ
ตามช่องตาราง
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ในช่องตารางสี่เหลี่ยมมีแล้ว ภายในหกห้องตอนนี้ยังว่างเปล่า
รอรอแต่จับตัวเลขใส่มาปู
อ่า อ่ารอเดี๋ยวลงให้แต่ว่าการลงไปก็อยู่ในชุดเต็ม
ครับ อยู่ในชุดเต็มที่
อืม
แมน
ปูให้ไว้แล้ว
แมนอยู่ในชุดเต็มที่ให้ไว้แล้ว
อ่าครับท่านผู้ชม
ผู้ใดมักตัวไหนเก้าไปผู้ใดชอบตัวไหนก็จัด
อ่า ครับ
อืม
อ่าขั้นภายในตามใจปูปูบอกว่าไปตรงๆไม่ต้องกลับคือกัน
ไม่ต้องกลับ
ค่ะ
สิบคือสิบหน่วยคือหน่วย
ในชุดที่ให้ชุดเต็มนี่เนาะปูเนาะ
ครับ
แมนอยู่ในชุดเต็ม
ครับ
มีจะคู่ก็เอาไปพิจารณาเอา
อืม ครับ
คือมักเลขโดนใจก็เอาไป
ครับ
ค่ะปู่
เนี่ยแต่ว่าคันเว้าพื้นในช่องตารางสี่เหลี่ยมของปูนั่นไม่มีพลาด
ค่ะ
นอกจากปูสิลงให้ถือบ่ถือเท่านั้น
อ่า ครับ
ค่ะปู่
นะ
อืมงวดแต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุดก็คือหลุดนะปูเนาะ
หลุดก็คือหลุด
อ่า
ค่ะ
อืม
ครับท่านผู้ชมครับ
หลุดก็คือหลุด หลุดก็คือหลุดคือปูบ่ลงให้ซื่อๆ
อ่า อ่าครับปู
คันปูลงให้ไปหั่นสี่ศูนย์ห้า ห้าศูนย์เจ็ดโค้งสุดท้ายวันสุดท้ายที่ปูให้
อืม
แม่นอยู่ครับ
ค่ะปู่
อ่า
ครับ
คือ
คือได้ยินว่าออก บอกไม่ออกว่า
ครับ
ห้าศูนย์เจ็ด บ่ครับ
แม่น
ปู่ฝันดีบ่ค่ะ
เว้าพื้นฝันน่ะฝันอยู่ก็อย่าไปเชื่อมันความฝัน
ความฝันมาปู
ค่ะ
อืมแต่ว่าก็ว่ามันฝันดีน่ะ
เอาครับธรรมดาในปูกับฝันแม่นได้ครับผม
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นว่าเลขออกแล้วว่าซั่นว่าถูกทั้งบนทั้งล่างถูกตัวเน้นเพิ่นพร้อมว่าซั่นว่าตัวเน้นก็ออกเลยตัวเน้นว่าซั่นถูกทั้งบนทั้งล่างจัก
อืม ครับ อืม ครับ อืม
อืม
ครับปู
มันสิถูกเลขหยัง
ครับ
ค่ะ
อืมถูกเลขรัฐบาลนี่ถูกเลขลาวย่านมันรัฐบาลพู้นน่ะหลาย
อืม
ค่ะ
<laughs>
อ่า
อ่า
เพราะว่าสั่งลูกสั่งลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นไปค้นลอตเตอรี่ไว้เบิดแล้ว
ครับ
โอ้ค่ะ
อ่า
กับปูตัวเน้นตัวมากเนี่ยตัวที่จะใส่ในกรอบตารางก็อยู่ในชุดเต็มนี่มโนปู
อยู่ในชุดเต็ม
อ่าครับ
อยู่ในชุดเต็มนั่นล่ะ
ครับท่านผู้ชม
บ่าวเฒ่าก็อธิบายแม่หมูก็อธิบายให้เพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
ครับ
ขวัญฟ้าก็อธิบายให้เพิ่นเบิ่งอยู่ใน
อืม
ครับ
ช่องตารางสี่เหลี่ยม
อ่า
จะอยู่ในชุดของชุดเต็มมี
ครับผม
ครับ
จักตัวเนี่ย
ค่ะ
อืม
รวมไปเบิดหนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เก้า สิบ สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดตัว
ค่ะ
ครับปู
คือผู้ใดมักตัวขาก็ซื้อไป
สิบสิบหาได้ปูแตะวาปูปูตัดออกไปสองสองคู
ตัดออกสองตัว
ครับปูอืม
ล่ะคือคลิปก่อนๆปู่ก็บอกอยู่มันก็มีตัวแปลกหมู่อยู่ปู่ว่ามันก็มีตัวแปลกอยู่
ครับ ครับปู
มันก็มีตัวมา
ตัวมาเนาะปูเนาะ
อืม
ท่านผู้ชมรอ
แต่ยึด คันอยู่ในหัน
ครับ
ปู่สิปล่อยให้ภายในแค่สามคู่ บนสองคู่ล่างสองคู่เท่านั้นในชุดเต็ม
ค่ะ
ในชุดเต็มเนาะปูเนาะ
แต่ว่าก็อย่าถิ่มชุดเต็ม
ครับ
ค่ะปู
อย่าถิ่มชุดเต็ม
อืม
นะ
ครับ
ไปจับลอตเตอรี่ไว้
รอ รอเด้อครับท่านผู้ชมครับ
อืม
ปูกะมีกระซิบอยู่แหละครับผม <laughs> ว่ามักตัวไหนนะปูเนาะครับ
ค่ะ
หรือท่านผู้ชมครับจะชอบตัวไหนในชุดเต็มนี่พี่น้องครับ ตัวมักของบ่าวเถาก็มีอยู่ครับในชุดเต็มนี่พี่น้อง นี่ครับ ชุดเต็มนี่ครับชุดชุดตารางปู
เบิ่งใน ไล่ในช่องแต่ล่างไปเพิ่นเบิ่งแต่ละงวดไล่ไปเลย
ครับ อืม นี่ครับ
นี่เริ่มแต่พี่เลย
ครับปู
ตารางมันไปตัวใดเนี่ย
โอ้ครับตั้งแต่
เริ่ม เริ่มไปเลย ตั้งแต่
ศูนย์หนึ่งแปดปปูชุดนี้มัน
แม่ ข้างล่างหนึ่งศูนย์
ครับข้างล่าง
นี่ไอ้ข้างบน
หกหนึ่งแปดเนาะปูเนาะหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์
เออถือ ถือบัว
ครับผม
อืม
อ่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้ากับห้าแปดครับผม
อืม
ครับหกสี่สองศูนย์เก้านี่ครับ อ่านี่กะศูนย์หนึ่งสองศูนย์หก นะครับเนาะครับหนึ่งเก้าหกเก้าหกนะครับเก้าหกศูนย์สอง
อืม อืม
ครับ อ่านี่กะ แปดศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ดนะครับเนาะสี่หนึ่งเจ็ดนี่ครับกับหนึ่งเจ็ด ครับท่านผู้ชมครับ นี่งวดที่ผ่านมาครับผมแต่ว่าชุดนี้
ปูบ่ลงให้ซื่อ
งวดที่ผ่านมานี่ที่ลงไปนี่หลุดอยู่เนาะปูเนาะปูประเด็น
หลุด อ่าปู
อ่า ครับ
ปูตั้งบ่ลงให้ซื่อ
ครับนี่ครับ
เพราะมันเข้ายาวมาหลาย
ครับ งวดนี้ปูยังท่านได้ใส่
อืม
ครับผมแต่ว่า อยู่ในชุดนี้ครับท่านผู้ชมพี่น้องแคปเอา
อ่า
นี่ครับ ตัวมัก หรือตัวชอบก็มีอยู่เด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องถ้าชอบตัวเน้นๆเนาะ
อืม
อืมอืม
ครับเนาะ ครับน้ำบาวเถาน้ำแม่หมูน้ำขวัญฟ้านี่ครับท่านผู้ชม ถ้าโตมัก ถ้าบ่าวเถาตัดให้ได้อครับพี่น้อง
บ่าวเฒ่าตัดตัวใด
นี่ครับ แปดห้าเก้าห้านะครับเนาะ
อืม
ค่ะ
เอาจากสามคู่สี่คู่นี่ครับสามหกสองห้าเอา นี่ครับท่านผู้ชม พี่น้อง
ค่ะ
ตรงๆแล้วปูชุดเต็มนี่ตรงๆมันบ่ปู
ก็ว่ามันตรงพุ่นน่ะ
ครับผม
คันตามหมึกและปลายปากกาก็ว่ามันตรงตรงแต่ว่ากองสลากก็จักสิกลับรู้จักสิตรงเราก็บ่รู้จักเด้
ครับ อ่า ครับบอแน่นะครับชุด
อืมครับ
อืม
ชุดที่บ่าวเถาตัดให้อาจจะไปตรงกับชุดที่ปูจะตัดให้ก็ได้ครับพี่น้อง
อืม
ลองลองเบิงถามมักตามบ่าวเถา
อืม
ครับ เอาครับขวัญฟ้ามักตัวใดก็บอก
เอาไปใช้ดุลพินิจเด้อ
เอฟ ซี ท่านผู้ชม
มักคือกันแหละ
ครับ
มักคือกันล่ะครับ
อืม
มักเก้าห้าเนาะ
อืม
อืม
ครับ
อ้าว
แต่ว่าของแม่หมูจะเน้นอยู่สองหาเนาะ
อืม
อืม
<laughs> สองหากับแปดหาเนาะค่ะ
ครับ
มาหลายคนมักหลายตัว
มัก
ค่ะ
อืมครับ
หลายตัว
สมมุติว่ามาสิบห้าคนมักผู้ละตัวบ่คือกันเด้
เอาอาจจะมักคือกันกับมี่นะครับปูครับ
อ่า
ปูปูมักตัวใดครับ
ฮะ ปูมาก็อยู่ในนั่นล่ะ
ก็
เออ
ครับ
สิก็สิบ่มักคือบ่าวเฒ่ามักอยู่บ่คือค่ะปู
ชุดใหญ่น่ะ อยู่ในชุดใหญ่นั่นล่ะมักอยู่ใน
ค่ะ
อาครับ
ชุดใหญ่เอาแต่พูด
ปูก็ว่า ตัวที่ปูจะตัดให้อยู่ในชุดนี้เด้อครับท่านผู้ชมนี่ครับอยู่ในชุดเต็มนี่แหละครับพี่น้อง
อืมครับ
ครับ นี่ครับชุดเต็มครับมามือนี้ครับท่านผู้ชมครับมาเน้นนะครับเนาะบ่าวเฒ่าก็จะเน้น ให้ท่านผู้ชมครับเพื่อท่านผู้ชมอยากได้ตัวมักตัวชอบเพื่อบางคนว่าชุดเต็มปูก็จะมีเน้นให้นะครับเนาะแต่บ่าวเฒ่า ฟันไว้เลยครับว่าแปดห้าเก้าห้านะครับเนาะสามหกสองห้า สี่คู่นี่แหละครับพี่น้อง
มันจะมันจะตรงกับปู่บ่เนาะอืม
ครับ อ่าจะตรงกับที่ปูจะเน้นให้จะใส่ในชุดตารางให้บอ
ค่ะ
เนาะปูเนาะครับ
ก็พิพิจารณาเนาะครับ
แต่ว่า งวด โค้งสุดท้ายปูสิตัดให้อย่างละสองคู่แม่นบ่ค่ะ
สองคู่กันแล้ว
ก็เป็น
สอง
ตอนนี้
สี่
คู่
ปลายคู่น่ะ
ครับปู
เลขแค่สี่ชุดแค่นั้นเนาะค่ะปู
อืม
โอ้ แต่ว่า ตัวที่บ่าวเฒ่าตัดก็งามเนาะค่ะ <laughs>
โอ้
โอ้
ครับปูอืม
ค่ะ
ครับ
นี่กันไว้ซื้อดอก
เลขขวัญฟ้าอีกแล้ว
กัน
กันไว้ซื้อ
กันเนาะปูเนาะโอ
อืม้
ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาครับ
ประจัดแจตาแล้ว
อ่า
ค่ะ
<laughs>
ฟังที่บ่าวเฒ่าเว้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชมก็คือจะ
อ่า ตัวเน้นตัวชอบนะครับเนาะมาคือบ่าวเฒ่าว่าพี่น้องกับพิจารณาอ่าเบิ่งเอาเพราะว่า
ออกอยู่เนาะค่ะค่ะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
โอ้ ปู่ ปู่ ปู่หัวเราะเฮ็ดหยังครับ <laughs>
แบบเว้าเป็นในๆเด้อเนาะค่ะ
ครับ อ่า ปูกะมี่นี่แหละครับ
ค่ะ
อ๋อปูวาอยู่ในชุด
ก็ได้เห็นแล้วค่ะ
ในตารางน่ะอยู่ในตารางเฮ็ดได้ก็อยู่ใน
อ่า อยู่ในชุดนี่แหละครับ
ค่ะ
ตาราง
ครับปู
อยู่ในตารางเฮาน่ะ
แมนปู ครับ อ่า ครับผม
นี่แหละในตาราง
นั่นแหละครับ
ค่ะ
เห็นอยู่ในตารางน่ะ
อ๋อ ถ้าอยากได้ตัวเน้นนะพี่น้องนะครับ กันนี่แหละครับ ตามที่บ่าวเฒ่า เน้นให้นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับจะตรงกับปูบอแต่จังร่องเบิงได้อพี่น้องนะชมครับนี่ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับเนาะครับ ชุดเน้นเด้อครับผมครับ แปดห้าเก้าห้าสามหกสองห้านะครับเนาะ ครับ
ส่วนตัวของบ่าวเฒ่า
ส่วนตัวครับ
เออ
แต่ว่า
ว่าซั่นน่ะส่วนตัวก็ว่าส่วนตัว
อาจอาจจะตรงกับตัวที่ปูเน้นก็ได้ครับท่านผู้ชมพี่น้องครับถามเขามาหลายครับว่าชุดที่ปูจะตัดให้ปูบอกเลยนะครับ วันที่ครับ
พากันมาใหม่
ครับ
ไม่ดีบ่ดีนัดหมู่มาปูสิลงก่อนมื้อนี้ก็สิชุดในตาราง
ค่ะ
<laughs> เอา
ใส่กับเห็นพาด้วยเด้อสิลงก่อนหมู่อยู่อ่า
อ่า ครับอาซ
ค่ะปู
สาธุเจริญพรให้รวยๆเฮงๆปังๆถูกหวยรวยเบอร์ยกประเทศเด้
า ครับ ส
อ
สาธุค่ะปู
าธุครับ
คู่แปดกับเก้าประมาณนำกันบ่ค่ะ
นี่แหละครับผมแนวทางเนาะครับของพระอาจารย์สายเขมรเนาะครับงวดประจำ
แปดกับเก้าแปดกับเก้ามาหนึ่งตัว
มาหนึ่งตัวบ่ค่ะ
วันที่ หนึ่ง สิงหาหกห้านะครับ ปูยังบ่เน้นนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าเน้นให้แล้วนะครับ ก็ฟังเอานะครับ พิจารณาเอาว่าบ่าวเฒ่าเน้นตัวใดนะครับ มี แปดห้าเก้าห้าสามหก สองห้านะครับ ปูมักนำบ่ครับ ปู
ฮะเอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง
ครับ
อืมบางเที่ยก็สิถือกันบางเที่ยก็สิบ่ถือกันก็เอาจำเป็นใช้ดุลพินิจฟังไปซะก่อนเบิ่งไปนำ
อืม ครับ
อืม
นะครับ ตามนั้นนะครับแคปหน้าจอนะครับเนาะ
กูก็การันตีให้ตัวให้ได้หยังก็ได้
ครับผม วันที่สามสิบมา รับชมรับฟังกันอีกรอบนึงนะครับ อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขวัญฟ้าพาโชคกับสวัสดีครับ ขอให้ทุกคนทุกท่าน อย่าเจ็บ อย่าจน รวยๆนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
หาหนึ่ง
วันที่สามสิบป่ะปู
เออสามสี่
เอายังบ่แล้ว ปูค่ะ หกหานี่บ่มานำกัน
วันที่สามสิบ